สวัสดีครับวัยรุ่น
ทำนี้เลย
ฮะ เนี่ยสวัสดีครับวัยรุ่น
นิ้วก้อยนิ้วก้อยนิ้วก้อยขยับ
<laughs> นี่ บาร์บีคิวครับ อันนี้ไก่นี่หมูไม่รู้ว่าไหนไก่หรือหมูครับ กินยังไงบุเกิดมาแล้วเคยกินเนี่ยแหละบาร์บีคิวมานะวะ
ไอ้กินนี่อะไรไม่ต้องกินข้าวหรอกเนี่ย
ผมว่าอย่างนั้นแหละ
เออ
ลองดูก่อนนะครับ อืม
เนาะ
อืม
ถ้าร้อนๆจะอร่อยกว่านี้ครับ
เนาะ อืม พี่เต้เขากินบ่อยอ่าตอนที่ไปอยู่ออสเตรเลีย <laughs>
ตอนที่ พักตัวเป็นมาลาเรีย
อืม อืม หิวเข่าไหลาย
อืม ใช่ปะ อร่อยเหรอ
รอบาร์บีคิวครับ คุณพยาบาลบอกเลย เขียนผิดห้อง กว่าจะมาถึงครับปกติจะมาถึงห้าโมงหน่อยๆนี่ก็ปาก็ไปเกือบ เอ่อจะโมงแล้วล่ะเนี่ย โอ้สี่หกโมงแล้ว ก็จะได้กิน <laughs> ไก่วะดิ
ไก่หมู
ใช่อะผมสลับแล้วนะเมื่อกี้
อ่ะ
ผมสลับแล้วเมื่อกี้อันนี้น่าจะหมู
เหรอ
อืมไม่หมู หมักได้แบบสับปะรดเนี่ย
อืม
เกิดมาผมเคยกินมื้อนี้เลยเนี่ยบาร์บีคิวว่าซั่นว่า เราผู้บ่าวกันมาก่อนนะ ไปเจ้เขาอินเตอร์เขามาจากออสเตรเลีย โอ้ย เอาเด้อ ซ้ำนี่ละมือไม่ย่อง อืม